อืม อืม
แผ่นดินไหวนานมากเลย
โอ้ย
เนี่ยที่ไหนถล่มแล้ว
อืม
โอ้โห
โอ้ยหนักนะ
ถนนพระรามสองรู้เป็นไง
โอ้หนักนะ
เนี่ยยังไม่หยุดเลยเนี่ย
อืม
เนี่ยยังไม่หยุดเลย
อืม
นี่เพิ่งเคยเจอนะเนี่ย
อืม โอ้ดีที่เรากลับมาถึงบ้านนะ
เพิ่งรู้ว่าเนี่ยว่าแผ่นดินไหวเป็นแบบนี้
เออ
เริ่มนิ่งแล้วเริ่มนิ่งแล้ว
ค่อยยังชั่วแล้ว
เออนิ่งแล้วนิ่งแล้ว นิ่งแล้ว
แต่เราก็ยังงงๆอยู่
เออ ดูเหมือนพื้นมันยังส่ายไปส่ายมาอยู่เลยตอนเนี้ย
แล้วส้มมันยังไม่ลงมา
เนี่ยดูพื้นเหมือนยังส่ายไปส่ายมาอยู่
<laughs> วิเราว่าแผ่นดินไหว